สึกหรือเปล่าครับว่ากว่าจะได้อะไรมาแต่ละอย่างนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย เบลเป็นคนนึงนะครับที่ไม่ได้เกิดมาสมบูรณ์พร้อมนะครับทั้งเรื่องของฐานะแล้วก็เรื่องของครอบครัว ตั้งแต่จำความได้นะครับเบลก็ช่วยงานพ่อแม่ตั้งแต่ยังเด็ก ๆ เลย
ตั้งแต่
ทำงานบ้านไปจนถึงเป็นลูกมือในการทำขนม
แล้วก็
ออกไปขายในวันหยุดที่ไม่ได้ไปโรงเรียนหลังเลิกเรียนมาก็ต้องไปช่วยแบ่งเบาภาระที่พอจะช่วยได้เริ่มโตขึ้นมาก็เริ่มอยากจะมีอยากจะได้เหมือนเพื่อนๆที่บ้านนะครับไม่ได้มีมากอะไรขนาดนั้นเลยต้องไปทำงานเพื่อที่จะเก็บเงินนะครับเพื่อมาซื้อเอง
หรือหลัง เพื่อ เริ่ม แต่ด้วย ก็
เงินแรกนะครับได้จากการไปเต้นในงานวันเกิดของเจอูเพื่อนของแม่ครับจำได้ว่าตอนนั้นได้มา
ครับ
200 บาทซ้อมเต้นกับเพื่อนๆเพื่อจะไปเต้นในวันงานนะครับตอนนั้นอายุน่าจะ
ต้อง
14 ปีครับไปแล้วก็คิดถึงเพื่อนๆครับตอนเรียนเบลเป็นเด็กกิจกรรมครับที่ชอบอาสาแล้วก็ชวนเพื่อนไปทำมานะครับก็ไปเป็นเด็กเสิร์ฟที่ร้านหมูย่างเกาหลี
พูด และต่ำ ของเฮีย
หลังนะครับเพื่อนของแม่ตอนนั้นได้ค่าแรงวันละ
ตอน
100 บาทนะครับแล้วก็หาติปเอาเองกับเจอูนะครับก็ใจดีนะครับให้อาหารกินด้วยวันละ1มื้อทำจนร้านปิดตัวลงนะก็ได้เปลี่ยนไปทำอีกร้านหนึ่งนะครับเป็นร้านบุฟเฟ่เหมือนกันชื่อร้านว่าพุงกลางก็ใจดีมากๆเลยครับเจ้าของร้านจากที่เลิกเรียนนะครับเบลก็ต้องกลับบ้านมาทำงานบ้านให้เรียบร้อยนะครับเตรียมตัวไปทำงานต่อนะครับ6
เอง ท ครับ พี่บีม หลัง ก็
โมงเย็นตอนนั้นก็อายุประมาณ 15 เข้า 16 เลิกงานกลับบ้าน4
ครับ
ทุ่ม 5 ทุ่มแล้วก็ต้องตื่นเช้าขึ้นมาทำงานบ้านแล้วก็เตรียมตัวไปเรียนไปเลย
ครับ ลืม
เคยไปเป็นเด็กเสิร์ฟจีนของเฮียลังล้างของในงานโต๊ะจีนด้วยว่าเหนื่อยมากๆเลยเย็นยันล้างของตั้งแต่ดึกยันเช้าได้ค่าแรงคุ้มนะครับเดียวไม่พอนะยังชวนเพื่อนมาเหนื่อยอีกด้วยตอนนั้นอยากได้เงินนะเนาะช่วงที่ดื้อบ้างนะครับออกนอกลู่นอกทางให้พ่อกับแม่นะครับต้องเหนื่อยใจก็ปรับตัวแล้วก็ตั้งใจเรียนนะครับรับผิดชอบตัวเองจนเรียนจบปวช
งานโต๊ะ ก็ บอกเลยครับ งานตั้งแต่ ดึก แต่ก็ เหนื่อยคน ก็เพราะว่าตอน มี ทำ แต่ ตลอด
ที่ผ่านมานะครับทุกวิกฤตของครอบเบลจะเห็นพ่อและแม่นะครับต้องทำงานหนักแล้วก็เหนื่อยมากเลยตั้งใจไว้ว่าเบลจะต้องไม่เป็นภาระของท่านนะครับท่านเหนื่อยแล้วก็มาลำบากเพราะเบลตอนนั้นก็ยังไม่วายได้เข้าเรียนมหาลัย
ครัว มาก ต้องไม่ให้ครับ แต่ พอ ดื้อ
สุดๆเลย เพราะว่าได้ออกมาอยู่คนเดียวออกไปเที่ยวได้ดื่มได้กินใช้เงินที่พ่อและแม่นะครับแล้วก็พี่สาวนะส่งมาให้เรียนศูนย์แล้วก็ติดมศหลายตัวเลยภาคเรียนนะครับก็กลับบ้านไม่อยู่เฉยนะครับมีพี่มาชวนไปทำงานขายนะครับที่ตลาดสตาร์ไนท์บาซ่าระยองนั้นก็อายุ
ได้ ใช้ ติด พอหมด ก็ไม่ งาน ที่ ตอนครับ
18 นะครับไปเป็นพนักงานขายครีมที่ร้านพี่ฝนก็สวยใจดีมากๆเลยนะครับทำงานตั้งแต่4โมงเย็นจนถึง4ทุ่มนะได้ค่าแรงวันละ
ฝน ตอนนั้น ครับ
300นะครับแล้วก็ค่าคอมมิชชั่นต่างหากความที่ว่าเป็นคนผิวดีแล้วก็พูดเก่งนะครับขายของเป็นฝนเขาก็เพิ่มให้นะครับจาก
ด้วย พี่
300 เป็น 400 แล้วก็จาก 400 เป็น 500ต่อมานะครับเพื่อนก็ได้ชวนกลับมาเรียนที่ระยองนะครับนั้นก็เลยตัดสินใจนะครับกลับมาเรียนต่อที่ระยองปวสด้วยเพราะตอนนั้นก็ได้งานที่ดีแล้วแล้วก็ได้เงินที่ดีด้วยตั้งแต่ตอนนั้นนะครับก็จ่ายค่าเทอมเองค่าหอแล้วก็ค่ากินอยู่เองผิดนะครับที่ทำให้พ่อกับแม่นะครับเสียใจนะครับไปเรียนมหาลัยนะครับแต่ก็ทำได้ออกมาไม่ดีก็เรียนไปทำงานไปนะครับจนจบปวส1 ครับเทอมก็มีเวลามากขึ้นนะครับก็เริ่มที่อยากจะมีรายได้กับตอนนั้นนะครับก็ได้เริ่มคบกับพี่อ้นแล้วนั้นอายุ
ครับ ตอนครับ สอ และ เพราะว่ารู้สึก ส่ง เบลก็ พอปิด ตัวเพิ่ม ตอน
20 ปี ครับมีเงินเก็บอยู่ก้อนหนึ่งนะครับแล้วก็โทรไปขอยืมเงินของคุณน้าสาวนะครับน้องสาวแม่เอามาลงทุนไปขายเครื่องสำอางตามตลาดนัดแถวบ้านครับของจากพี่ที่ทำงานนะครับแล้วก็ไปรับที่สำเพ็งด้วยนะตอนนั้นขายดีนะครับตอนนั้นได้เงินเยอะเลยทั้งทำงานด้วยแล้วก็ไปขายของตามนัดด้วยในวันเรียนไปด้วยครับแล้ววันไหนที่ไปเรียนนะครับพี่อ้นก็จะเป็นคนออกไปขายนะครับจนเรียนจบปวสครับก็มาถึงจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในชีวิตนะครับที่ต้องตัดสินใจเป็นเรื่องยากนะครับแล้วก็พูดยากมากๆเลยนะครับก็ได้ตัดสินใจมาอยู่กับพี่อ้นที่ชลบุรีนะครับมีครอบครัวของพี่อ้นนะครับที่ดูแลแล้วก็ต้อนรับเป็นอย่างดีที่มาอยู่ชลบุรีนะครับตอนนั้นก็อายุจะ21
มันก็ ในตอนนั้น ก็ ตอน
ปีเงินติดตัวมา
มี
10,000 บาทแล้วก็มีทองที่เก็บไว้กับพี่อ้นนะครับ1สลึงแล้วก็โทรศัพท์
หึง
iPhone 5นะครับ2เครื่องนั้นก็ขายหมดเลยครับเพื่อเอามาลงทุนก็ได้เงินจากแม่พี่อ้นมาลงทุนพี่สาวแล้วก็พี่เขยพี่อ้นก็ช่วย
ตอน แล้ว ครับ
support ก็เลยได้ขายเครื่องสำอางตามตลาดนัดนะครับเพราะว่าตอนเด็กๆเหนื่อยแล้วนะครับที่มาเริ่มที่ชลบุรีนะครับเหนื่อยยิ่งกว่า
ก็ ท ครับ ต้องไป
ซื้อของต้องตั้งร้านต้องจัดร้านนะครับเราก็ยังไม่มีใครรู้จักขายได้บ้างไม่ได้บ้างครับในบางวันก็ต้องเจอกับฝนนะครับของไม่ทันข้าวของเปียกข้าวของเสียหายบ้านมาเราก็มานอนร้องไห้กอดกันกับพี่อ้นเพราะว่าคนข้างๆนะครับที่คอยให้กำลังใจกันไม่ท้อนะครับพยายามกันต่อสู้กันมาเรื่อยๆนะครับล้มลุกคลุกคลานกันมาเรื่อยๆเป็นที่รู้จักนะครับแล้วก็เริ่มมีลูกค้าประจำทั้งยังมีพี่ๆที่ซอย
ด้วย เก็บ ครับ ก็กลับ แต่ก็ มัน สู้ เรื่อย อีกคำ
11 นะครับที่คอยช่วย support นะครับลูกค้าที่เอ็นดูนะครับเริ่มเป็นรูปเป็นร่างมีร้านเป็นของตัวเองนะที่ผ่านมานะครับมีทั้งสุขแล้วก็มีทั้งทุกข์นะครับปนกันไปนะครับทุกๆก้าวทุกๆการเติบโตนะครับมีปัญหาเสมอแล้วก็มีเข้ามาตลอดให้พูดกันแล้วก็คงจะไม่จบในคลิปนี้แน่นอนที่บอกว่าเริ่มต้นจากศูนย์ก็ไม่ถูกสักทีเดียวชีวิตเริ่มต้นพ่อและแม่ให้มาเลี้ยงดูจากท่านทั้งสองต้นทุนที่ท่านมี
แล้วก็ เริ่ม นะครับ นะครับ ใน แล้วก็ จะให้ การ เริ่ม เพราะชีวิต ที่พ่อ การ ด้วยต้น พวกท่านก็พยายามเลี้ยงดูเรามา
อย่างเต็มที่ที่พ่อแม่จะทำให้เราได้
ทุกการตัดสินใจ
ทุกการกระทำล้วนเป็นเราที่เลือกเองผิดพลาดทุกความสำเร็จการเติบโตและการเรียนรู้มีคนรักอยู่เคียงข้างจับมือกันเป็นกำลังใจให้กันในเวลาที่เผชิญปัญหาและเป็นทุกข์แล้วก็ยิ้มให้กันในเวลาที่มีความสุขตอนนี้จะมีบ้านมีรถมีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วใช่ว่าจะสบายนอนใจหยุดทำไม่ได้
ก็ ทุกความ ทุกเลข ก็ยัง คอยจับ ทุก ถึง แต่ก็ จะนิ่ง คนที่เรารัก
ว่าจะพ่อแม่และคนรักได้ชื่อว่าเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วต้องลำบากเหน็ดเหนื่อยกันอยู่ยังหยุดไม่ได้
คนที่ ยัง เราก็ ทุกวิกฤต
ที่เบลแล้วก็พี่อ้นเจอต่างมานั่งทบทวนถึงปัจจัยต่างๆอะไรถึงทำให้เราต้องมาเจอวิกฤตแบบนี้ไม่โทษใครหรือว่าใครทั้งนั้นทุกอย่างเราเลือกเองตัดสินใจเองของการไว้ใจคนเชื่อใจคนโดนโกงถูกหลอกมันก็เป็นบทเรียนให้เราได้เรียนรู้แล้วก็เติบโตขึ้นวิกฤตต่างๆที่เบลได้เจอต่างๆที่พวกเราได้เจอคิดว่ามันหนักสุดในชีวิตพวกเราก็ผ่านมันมาได้แล้วเป็นอดีตไปแล้วไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขอะไรมันได้เราสามารถเลือกที่จะเรียนรู้เอามาปรับใช้แก้ไขในปัจจุบันแล้วก็วางแผนในอนาคตต่อไปเชื่อว่าหลายๆคนเติบโตมาเหมือนกับเบลอาจจะลำบากมากกว่าเบลด้วยซ้ำขอเป็นกำลังใจให้คนผ่านมันไปให้ได้หาจุดที่ตัวเองมีความสุขกับมันลงมือทำเพื่ออนาคตไม่ใช่เพื่อใครนะเพื่อตัวเราเองผลลัพธ์ที่ได้นั้นในอนาคตก็คือผลที่เราลงมือทำจะส่งผลให้เรามีความสุขหรือมีความทุกข์ขึ้นอยู่กับตัวเรามีความสุขคนรักและคนรอบข้างก็จะมีความสุขกับเราไปด้วยคือ
เราก็ และคิด เพราะอะไร และ เพราะ เราตัดสิน ในเรื่อง โดน ถูก ทำ วิกฤต ที่ต่างๆที่เบลคิด พวก มันก็ เรา แต่ และ แล้ว เบล อาจจะ หรือ ทุก หา ลง ไม่ใช่ แต่ก็ ส่วน โค้ด มัน ก็ทุก ถ้า นี่
mindset ที่เบลตะกอนขึ้นได้
ขอบคุณ
พ่อแม่นะครับที่เวลาเรามีปัญหา
เราหัน
ไปพวกท่านก็จะปลอบใจขอบคุณคนรักพี่โอ้นเหนื่อย
ขอบ คุณ
สู้จับมือมาด้วยกันทำมาด้วยกัน
ทำ
สร้างมาด้วยกัน แล้วก็ครอบครัวทั้งสองที่เป็นกำลังใจมาตลอดดูแลคอย support คนต่างมีหน้าที่บทบาทของตัวเองแต่จะแสดงและสื่อออกมาแบบไหนขอบคุณลูกค้าพี่ๆเพื่อนๆคอย
คอย ทุกคน เพียง ขอบ ที่
support กันมาโดยตลอดเบลและพี่อ้นจะทำอะไรฝากติดตามเอาไว้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับเบลจะมาทำแชร์ประสบการณ์และให้ความรู้ที่เบลมีเป็นประโยชน์ให้กับคนที่เขาสนใจที่อยากจะลงมือทำไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับก็จะมีเป็นร้าน
ต่อไป ก็ขอ มา ไว้ คลิป เผื่อจะ หรือที่ ยัง ตอนนี้ก็
The Best Beauty ชลบุรี
คุณชาย
สลัดมิสเตอร์แซนด์วิชโฮมเมดเตอร์ไทยสวิสโฮมเมดก็จะมีผักไฮโดรโปนิกเร็วๆนี้โปรเจกต์อื่นๆในอนาคตขอหยุดเอาไว้ก่อนนะครับตรงนี้ให้ดีก่อนโปรเจกต์อื่นๆจะค่อยๆตามมาตอนนี้ขอบคุณมากที่รับชมก็กดไลค์กดแชร์ตามคอมเมนต์กันได้นะครับไปละครับบ๊ายบาย
มิ แล้วก็ ส่วน ก็ ขอทำ แล้ว มาถึง ชอบ ติด ไป